เอาละฮะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาต่อกัน part 2แล้วนะครับผมสำหรับเกม Arise of Story นะครับ Story หรืออะไรไม่รู้ครับ ช่างมันดีกว่าครับเราเริ่มเกมกันก่อนเลยนะครับผม เจอดอกไม้อันหนึ่งกด ESC แล้วก็กดนี่ครับเรื่องราวต่อจากนี้คืออย่างไรกัน ผม ทำการ นี่ก็เป็นรูปต่างๆแล้วเรามาดูรูปกันก่อนครับ โอ้อันนี้เขาไม่ได้เล่นกับเพื่อนครับเหมือนจะทำน้อยจงน้อยใจอะไรเงี้ย ไหนก็ครับ ไป เล่นกันต่อครับ ผมต้องมาตรงแสงครับเขามีแสงให้ตรงนี้ครับไป เหมือนแบบเด็กคนเมื่อกี้ เด็กที่เราเห็นกันนะเหมือนน้อยใจอะไรเงี้ยแบบเพื่อนไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยจะประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ ปั้นหิมะออกมาคือจังได คือเป็นจังได โอ้นี่ฮะ จอย ผมเดาว่าเป็นตัวเราในอดีตชาติครับ ก็คือชื่อจอยอะไรเงี้ย เหมือนเขามารำลึกอดีตชาติของเขาอะนะฮะอันนี้ผมคาดเดาว่าอย่างนี้นะฮะหรือจะเป็นอีกหนทางหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้หลุดไปแล้วฮะ หลุดไปไกลแสนไกล ไม่ก็ นี่ฮะ นี่คือก่อนจะมีหิมะนะครับ วันเวลาล่วงเลยไปครับ ว่าวได้กลับมาแล้ว นะครับอันนี้ว่าวปิวไปปิวปิวจน หายไปแล้ว นะครับ ผมต้องให้ว่าวกลับมาครับ แล้วผมก็หาจังหวะที่จะ ยังไงต่อครับ ผมไม่ว่าวกลับมาแล้วโอเคผมจะเข้าไปข้างในนะฮะ ผมย้อนเวลามาอย่างนี้แล้วก็สไลด์ไปเลยโอ้โห แต้ม ถือว่าแจ่มแมวครับโอเชียนนะครับ ร่วง นะครับ เป็นไงลูกสบายเพลินไหม สบายเพลินกันไหม นะครับ มาลุงมา คุณลุง ไป กระโดดเชี่ยกูตาย มันไม่ใช่ครับอย่างเงี้ยครับ ผมต้องลงดีๆครับ ลงดีๆ ผมย้อนเวลาใช่ไหม กดค้าง ผมค้างมันนี่ แล้วก็เกี่ยวไป สไลด์หนอน ขอย้อนเวลาก่อนนะครับ ย้อนเวลาตอนที่ผึ้งมันยังไม่ขึ้นมา ย้อนเวลาตอนที่ผึ้งมันยังอยู่ตรงนั้นนะ โอเคครับ นี่เหมือนจะเป็นอดีตนะฮะ ตอนที่ผึ้งมันยังไม่มาเนาะ เมื่อกี้ผึ้งมาหาเราเป็นอนาคตของเขาแล้วนะครับ ไปกันต่อเฮ้ยแดมครับ กูโดดแค่นี้ตาย ปลกเปียกไปไหน นะครับ มาผึ้งมานี่ ย้อนไปอดีตกัน อดีตก่อนที่จะมาหาฉัน อุ้ย ไปไกลเกินครับ ประมาณนี้นะครับ กด Ultimate นะครับ ไปครับ แดมครับ โป๊ะ โอ้โห แต่ว่าแจ่ม เฮ้ย ชิต ดีนะข้างล่างเป็นน้ำกรดนะครับ เป็นน้ำกรดนี่กูตายครับ เดี๋ยวนะ สไลด์ไปเลยครับ ไป โอ้โหโอ้ยโอ้ยนะครับ ซ้ายขวา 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 ขวา ซ้ายขวา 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 ซ้ายซ้าย โอ้ลำธารนี้ช่างกว้างใหญ่ แสนยาวนานเหลือเกินนะครับ เรียกว่าอนันต์กันเลย เอื้อ โอ้ย นี่มันที่ไหนกันนะ จะจอยเหรอนะ แน่ครับ เรามาเจอจอยหรือเปล่า คนไหนจอยวะ เนี่ยเหรอ ผมจำได้ว่าตอนแรกตัวเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าจำได้แล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจำมั่วครับ ไปกันต่อ โอ้ย เขาทำเชิงหญ้าเป็นแบบว่า เป็นเชิงลูกกลมอ่ะทุกคน นะครับ หรืออันนี้น่าจะเป็นกาแล็กซี่ที่แบบว่าคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จักรวาลไหน จักรวาลไหนกาแล็กซี่ไหนครับ แต่เรามาอยู่ปัจจุบันกันต่อนะครับ เลื่อนซ้ายครับ โอ้ปวดหลัง โอ้โห เลื่อนซ้ายปวดหลัง เลื่อนขวาครับ เจริญงอกงาม ตอนแรกมันไม่ได้ เอ้ย นี่ว่าวมานะครับ ว่าวมาหาเราตรงนี้ครับ ผมให้ว่าวมันมาอยู่ตรงหน้าเราก่อนนะ กด Ultimate ได้ไหม กระโดดขึ้นมานะครับ <laughs> มือนี่พร้อมแล้วนะครับ ไปต่อครับ ย้อนเวลาโอ้โห แบบเหมือนมีพลัง Doctor Strange อะไรเงี้ยครับ ปาด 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 ปาดนะครับ เฮ้ย เชิด โอ้โห ดีไม่ตายครับ ทำเราตายได้เลยป่ะเนี่ย ไม่น่าจะตายได้นะครับ ลุงเขาน่าจะอึด โอ้ย อย่าแกล้งลุงดิ โอ้โห พอครับ โอ้ย เชิด เอ้า hitbox ใหญ่จังวะ แป๊บนึงนะครับ hitbox ใหญ่เกินนะครับ โอ้ เราต้องขี่หลังเจ้าหอยทากยักษ์นี่ครับ หอยทากมาหน่อยลูก เดี๋ยวนะ ไหนไหนไหนโอเค ขออนุญาตนะ ขอโทษนะ ไป สวัสดีสวัสดี ไปครับ กระโดด แล้วเราก็ย้อนอีกอ่ะย้อนอ่ะเดี๋ยว ผมว่าต้องย้อนให้มันมาตรงนี้แล้ว นะครับอุ๊ย อ่ะมานี่ต่อแล้วไงต่อ แล้วก็ขี่ไป ลุงอย่าตกนะ อย่าตกขอแค่นี้แหละ ปาดขวาเพื่อหวังเหตุและผล แล้วก็กระโดดมานี่ แล้วก็นี่มากระโดด แล้วก็นี่มาโดดกะ อันนี้ผมต้องย้อนอีกไหมครับ ย้อนเวลานะครับ ซัมบาเลสปดู ลุงเขาแม่นมากเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องย้อนเวลาอีกครับ ดีไม่โดดก่อนครับ อ่ะลงลุยกันต่อครับ อันนี้คือผมมาถูกแล้วใช่ไหม นะครับ เดินกลับถูกปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย คือหนูมาถูกหรือเปล่าครับ หนูมาถูกแล้วแหละ เจ้าหอย มานี่ก่อน โอ้น้ำน่าจะลึกมากๆเลยครับ ไปเลยครับ หอยยุคเพอร์เมียนหรือเปล่าเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ครับ หอยทากครับ นะ แล้วก็นี่ครับโป๊ะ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  นิดนึงนะ โอเค เฮ้ยโอ้โห น้ำไม่น่าลึกหรอกมั้ง อย่าลอง อย่าลอง อย่าซ่า อย่าลอง อย่าขืน มา ตรงนี้ เราปาดให้มันมาตรงนี้ครับ แล้วก็ขยับไปย้อนเวลาไปอีก ย้อนเวลาไปอีก ไปไม่ได้แล้วเหรอ ผมว่ามันน่าถึงจุดหมายแล้วนะ นี่เราต้องโดดมานี่ดิครับ ถึงโบเนี่ย กลัวไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงก็ต้องถึงเว้ย ไอ้เชี่ยน้ำแค่นี้มึงตาย อย่าตาย โอ้โหลูก คือแบบไม่เรียนว่ายน้ำเลยเหรอ นะครับ ไม่เรียนว่ายน้ำเลย มันกดอะไรอ่ะพี่ โอ้โห แค่นี้ตายนะครับ โอ้โหปวกเปียกจริงๆครับ มันไม่ใช่อ่ะครับ ผมว่ามัน ยอมพี่หอยไว้ก่อนดิ พี่หอยต้องทำอะไรได้ดิครับ พี่หอย ผมว่าโดดตรงเนี้ย เอ้า ชิบหายนะครับ มันถึงทางตันของผมแล้วเหรอเนี่ย คือ มันหนึ่งนะ มัน อ่ะผมย้อนไปสุดเลยอ่ะ มันต้องไปตรงไหนจะตรงนี้ ยังไงวะเนี่ย หนึ่งนะ โอ้ นี่ไง อ่ะลองย้อนก่อนนะครับ ย้อน อ๋อ นี่คือรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ชิ แม่จ๋าว่าจ๋ามันผ่านยังไงครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย กูเอาเชือกกระโดดไปสไปเดอร์แมนตรงนู้นได้ไหม ทุกคนครับ ผมว่ามันต้องมีทางเว้ย1ใน14 ล้านวิธี กูกลับไปที่เดิมเหมือนกัน ถ้าตรงนี้มันทำไม่ได้ กลับเลย กลับเลยอย่างนี้ครับ กลับเลย ไม่ถูกเส้นทางแล้ว อ่ะ มานี่ดี อ๋อ อ๋อ นี่คือ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วครับ ใจเย็นนะจ๊ะ มันต้องตรงไปข้างหน้าดิครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วผมย้อนเวลาพึ่งมาได้ปะวะ เดี๋ยวนะ ย้อนเวลาพึ่ง มาดิ เอา ไอ้สบาย ก็มันไหน วันมันสบายมันเหนียวมันสบายไง อัตเมต เอาชิ ชิด ชิดครับ ชิดครับ เฮ้ย ผมไม่รู้จริงนะ ผมไม่ได้แกล้งโง่เนี่ย ผมไม่ได้แกล้ง stupid ไม่ได้แกล้งอะไรเลย ไม่มีวิธีดิครับ โอเค งั้นผมต้องกลับก่อนใช่ปะ โอ้ย ไปอะ ถึง ขอร้อง เอาก็ถึงนี่หว่า บัก เอ้ย บ้า ผมเห็นลุงเขาปวกเปียกไง คิดว่าจะมาไม่ได้ครับ เมื่อกี้เหมือนจะใช้บั๊กของเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ผลลัพธ์คือ กูผ่านแล้ว กูไปจ้า ไปแล้วจ้า ความจริงมันก็ถูกอย่างนี้ อย่างนี้ก็น่าจะถูกแล้วนะครับ กระโดดไปครับ ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย มีน้ำนี่โอ้โห สิ่งมีชีวิต โอกาสเกิดได้ มากเลยครับ ถ้าผ่านพันล้านกว่าปีฮะ แม่จอด แม่เจ้าครับ โอ้ เห็ดนงเห็ดน้อย ขออนุญาตย้อน ย้อน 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 โอ้โห เพลินเลย หอยทากเมื่อกี้เพลินเลยนะจ๊ะ หอยทากกลับมานี้ พาจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะ มานี่เลย เยี่ยม กระโดดขึ้น ลงครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นเป็นไหมเนี่ย โอเค งั้นไปหาที่ขึ้นตรงอื่นก็ได้จ้ะ อ่ะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้จ้ะ ไปจ้ะ ขึ้นจากเล็กไปใหญ่นะจ๊ะ จากเล็กไปใหญ่จ้ะ โอเคจ้ะ ค่อยๆนะ ไปเลย โอ้ลุงเขาแบบว่า <laughs> มือกลางลอยกลางอากาศ เยี่ยมขอบคุณที่มาส่งนะคะ ไปเลย แล้วอันนี้ก็ต้องเรียกผึ้งมาใช่ไหม ผึ้งมาดิผึ้ง เยี่ยมครับ โอเค เรื่องแสงวันนี้แล้วไงต่อ อัลติเมทนะจ๋า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย เห็นลุงไปไปมามาซันตาคลอสแล้วเนี่ย ผมทำอะไรกับซันต้าคลอสคนนี้ แม่งนะผมต้องปล่อยลงนี้ใช่ไหม ย้อนเวลาก่อนลงพอ โอเค เราก็มานี่อ่ะ ปึ๊บอ่ะ อ่ะชึบอีกอ่ะ หอมเลยโอ้โหโยโยโย ไป กระโดด ขวาซ้าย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  อันนี้ต้องยังไงต่อนะ ย้อนเวลาเลยอย่างนี้ครับขออนุญาตย้อน นี่ย้อนมาไกลเกินครับย้อนไปอนาคตกัน ย้อนนะโอ้ย้อนจะไม่รู้ย้อนไงแล้ววะ ย้อนนี้ ตัวอะไรเดินมาวะ อ่ะอันนี้เดินมา โอ้ต้องมานี่มานี่ใช่ไหม ขึ้นอ่ะ เอา น้องหอย คือเองกำลังจะบอกอะไรกับข้าววะ อ่ะ <laughs> อ่ะขึ้นมาก็ได้จ้ะอ่ะ อ่ะพี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย อัลติเมทเหรอ ผึ้งมาอ๋อนี่ไงผึ้ง ผึ้งมานี่ โอ้แล้วมันไกลเกินครับ แน่มา อ๋อรู้แล้วแล้วต้องขึ้นหอยพี่นี่นะครับ ฮึบโอ้โหมันกระโดดไกลเกินโอ้โหตายเลยเหรอ ไม่ใช่เหรอ ลุง ถ้าลุงจะเปียกปวกปวกเปียกขนาดเนี้ยนะ ผมจะจับลุงเข้าฟิตเนสแล้วนะอย่างเงี้ย เสื้อมาเลย อัลติเมท <gasps> ฝาบเขาให้ โยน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  ลุงไม่เป็นหัวนะ ไม่เป็นโรคมึนลอยในอากาศใช่ไหมโอ้โห น่าจะมึนแล้วแหละ <laughs> กูว่าน่าจะมึนแล้วแหละอย่างเงี้ย ลงเลย ไปครับ สไลเดอร์ไปได้ไหมย้อนเวลาก่อนขี้เกียจเดิน โอ้ยมืด ตื้อตื้ออุ้ยเจอกระถ้ำครับกูเข้าบ้านเลย กลัวผีนะครับ ผีอะไรไม่มีครับ ผีตัวเราส่องกระจกเข้าไปอ่ะนะผีอ่ะนะ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ย้อน ผึ้ง ผมกำลังดูผึ้งซ้ายบนอยู่ฮะ ใช่แล้วเราก็ปล่อยไป ย้อนอีกครับย้อนอ่ะย้อนอ่ะย้อน รอฉันด้วยสิเจ้าหอยทากได้เลยครับหลวงพ่อ ฮะหลวงพ่ออะไร ไปครับ ผมอยากรู้จริงว่าน้ำแค่นี้มันทำจมได้เลยเหรอวะ อ่ะน้ำประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้จมได้ปะ โอเค โอ้ เกินไป นะครับเกือบจม เกือบจมแล้วนะครับขอโทษคุณลุง นะครับชีวิตมันต้องกล้าท้าลองครับ แต่ลุงไม่อยากลองเลยอ่ะ โอเคครับลุงผมจะไม่ลุงลองแล้วมันบั๊กอะไรครับเนี่ย ไป ย้อนอีกครับย้อนย้อน ย้อนแล้ว ย้อนมาอีกอ่ะผึ้งต้องมาครับผึ้งต้องมาตรงนี้จริงๆผึ้งไม่มาแล้วเมื่อไหร่จะผึ้งมาวะเนี่ย ผึ้งมาเหรออย่างนั้นเหรอ หืม โอ้ชิต เดี๋ยวนะครับผมว่ามัน ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมไปไม่ได้ อ่ะ เราก็โดดมานี่ไงใช่ป่ะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูหอยตัวนี้ก่อนว่ามันจะมาเสด็จมาหรือเปล่า โอเคกูโดดลงเลยแล้วกันไอชิปก่ายเอ้ย เอา ลุง ลุง ขึ้นไปก่อน ชิตครับ มันมาอีกแล้วครับผมต้องตั้งสมาธิ มันยังไงครับเนี่ย ชิต ย้อนนะ ผมต้องลองดูสภาพแวดล้อมข้างล่างก่อนวะ มันยังไงวะ เนี่ยอ่ะหอยมาอย่างนี้ใช่ปะปุ๊บอากลับไปปุ๊บอากลับไปใช่ปะ อ่ะกลับไปแล้วไงต่อ ใช่ไหม ก็ต้องมาตรงนี้ดิครับถูกปะ เนี่ยก็มานี่ไง ก็มานี่ไงจ๊ะ ย้อนอ่ะ ผมต้องกลับไปตั้งหลักเว้ย โอเค โหลดไม่ทัน มันมีอะไรวะ เอ๊ะมัน ไงวะเนี่ย ปึ๊บ ตายแล้วกลายเป็นว่าฉันไม่รู้เลย หนูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยทุกคน หนูไม่รู้ว่าต้องมายังไง ก็หนูขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะ ผมขึ้นมาหนูผมหนมหนู ขนม กล้วยทอด กล้วยอะไร กล้วยน้ำว้า เนี่ย ก็ปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ปึ๊บอีกอ่ะ อัลติเมทอะไร ไอ้ทุกคนเหรอว่าเราต้องจบ part 2กันที่ตรงนี้วะทุกคนจริงๆครับ เหมือนสมองมันจะตันครับจริงๆ ไม่ไหวแล้ว โดดลงแม่งเลย ดาวว่ายน้ำไป ว่ายไป <laughs> นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยกันครับ ไม่งั้นมันเสียเวลาเปล่าๆครับ ไว้แบบสมองเผื่อจูนติดนะครับ แล้วก็แบบว่าคิดอะไรทันนะครับผม แบบว่าคิดอะไรออกนะครับ พูดจะดูโง่เลยนะครับ ก็โง่อยู่แล้วครับ จริงๆ มันไม่ใช่โง่หรอกครับ อย่าไปตัดสินตัวเองอย่างนั้นนะครับ ผมนะฮะ ผมยกประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ อย่าไปตัดสินว่าตัวเองอะไรโง่เลยนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับ ความไม่รู้นะฮะ ถ้าพูดแบบ ตามหลักศาสนาพุทธเลยก็คือว่า เกิดมาพร้อมกับอวิชชานะครับ อวิชชาก็คือความไม่รู้เนาะ วิชาก็แปลว่าความรู้ อาก็คือไม่นะฮะ อวิชชากับตัณหานะครับผม ก็ตัณหาก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอยากนะครับผม เกิดมาก็จะอยากได้นู่นอยากนี่นะครับ แล้วก็มีอารมณ์รักโลภโกรธหลงนะครับผมนะ กิเลสตัณหาต่างๆนะครับผม นะฮะ เราก็ต้องจูนกันใหม่นะครับ เป็นคนดีของสังคมนะครับ ทุกคนนะ เราไม่ต้องอยากนะครับ ยิ่งอยากนะครับ ก็คือเรายิ่งเอาแต่ใจนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคนดีของสังคมของโลกเข้าไว้นะครับ ช่วยโลกช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะครับผมนะ อย่าให้โลกร้อนโลกแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ก่อนจะทิ้งท้ายจบนะครับ ก็จะทิ้งท้ายเลยนะครับ ก็มีเมตตามุทิตาอุเบกขานะครับผมนะ โอเคนะครับ เมตตานะครับผมนะ ก็มุทิตาก็ความปรารถนา ก็แบบว่าความเป็นยินดีกับคนอื่นนะครับ ไม่ต้องอิจฉาริษยานะครับผม เมตตาก็ความปรารถนาดีประมาณนี้นะครับ อุเบกขาคือวางเฉยนะครับผม วางเฉยต่อสิ่งต่างๆนะครับผมนะ ไม่ต้องยินดียินร้ายนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ไม่ต้องคิดอะไรมากปล่อยวางนะครับผม ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมไม่จ้ากดทั้งหมดเลยไปแล้ว